ปัจจุบันนี้ที่ท่องเที่ยวในประเทศลาวคึกคื้นหลายเนาะ ทางภาคใต้ของประเทศลาวพี่น้องเอ้ย มีนักท่องเที่ยวหลายๆ ประเทศเข้าไปชมวิว ไปท่องเที่ยว และก็หลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้ครับพี่น้องครับ ในประเทศลาวเนาะ ก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าท่องเที่ยว แล้วก็มีบ่อนท่องเที่ยวนี่หลายแฮงในปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ว่าเป็นหลักๆ เลยแหละ ประเทศที่น่าท่องเที่ยวเนาะ ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากคนไทยเนาะสิไปเที่ยว แล้วก็คนต่างประเทศ แล้วก็ฝรั่ง จีนนะพี่น้องเนาะ หลักๆ แล้วก็ประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเอ๋ย ที่ไปมาหาสู่กันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปง่ายมาง่ายครับพี่น้องครับ เอารถเอาเรือไปก็ได้ครับพี่น้องครับ เวลาคนเพิ่นสะดวกเอารถเอาเรือไปก็ไปเล่นไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมเห็นคลิปบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าคนหลายๆ คนนี่เคยไปเล่นไปเที่ยวเนาะ เขาเจ้าก็สิฮู้ว่าบ่อนนี้คืออยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปบรรยากาศ เพราะว่ามันคนหลายแฮงนะพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันครับ
โหนสลิงดิ ไปล่องแก่งมันเรื่องปกติ
พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วพี่น้องเฮ็ดจั่งใด คิดจั่งใดพี่น้อง อู้ ผมว่าคือว่าสุดยอดนะ วิวนี่สำหรับแบบว่าอยากไปถ่ายรูป หรือแบบไปแบบ ไปนอนรีสอร์ท ไปพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้นะผมพี่น้องว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศทางภาคใต้ก็เริ่มหนาวเย็นเด้พี่น้องเอ๋ย สำหรับคนที่อยากไปกางเต็นท์กางหยัง สถานที่เพิ่นมีเนาะพี่น้องเนาะ ทางฝั่งลาวก็ได้ หลายแฮงในปัจจุบันนี้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ประเทศลาวก็เป็นประเทศหนึ่งที่แบบกำลังสิพัฒนาหลายๆ อย่าง ควบคู่กับการท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ และการปรับแก้ต่างๆ นานาเนาะ ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเขาเจ้าพากันเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฝ้าติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าการก้าวหน้าก้าวกระโดดเนาะ ว่าสิไปในมุมมองใดเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามกดไลค์ให้บ่าวก้องนำพี่น้องครับ เบิ่งคลิปหลายๆ คลิป ให้ความคิดเห็นต่างๆ นานาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลายๆ มุมหลายๆ ด้านเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาได้เห็นกะในปัจจุบันนี้ แต่ว่าแต่ก่อนน่ะ ที่ท่องเที่ยวในประเทศลาวนี่คือหลักๆ เลยกะทางภาคเหนือเนาะ แต่ก่อนคนที่เขาเจ้าไปเล่นไปเที่ยว เพราะว่าทางภาคเหนือนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวล่องแพต่างๆ นานาเนาะพี่น้องเนาะ รีสอร์ทติดแม่น้ำ ทางหลักๆ เลยก็เห็นในยูทูบเบอร์หลายๆ คนเนาะ เพิ่นไปเล่นไปเที่ยวก็คือภาคเหนือนี่แหละพี่น้องครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาเจ้าลงมาทางภาคใต้ เพราะว่าทางภาคใต้เนาะพี่น้องเนาะ ทางแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ โอ้ ปรับแก้ต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ สถานที่ท่องเที่ยว ถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าปรับแก้กันในปัจจุบันนี้ แต่ว่าคนได้ติดตามข่าวอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็เอาใจซ่อยๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเมืองเฮา บ้านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเพิ่นก็ โอ้ เอาใจซ่อยๆ กันได้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ได้ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นแชร์ เพิ่นกดไลค์ให้สนั่นเนาะพี่น้องเนาะ และก็ให้ความคิดเห็นหลายๆ มุมหลายๆ ด้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็ต้องรับฟัง แล้วก็มาพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าบางทีเขาเจ้าคอมเมนต์ทางลบก็ โอ้ ไปผิดไปเถียงกัน อย่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าความสัมพันธ์ดีๆ อย่าเฮ็ดให้แตกแยกดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าจั่งซั้นเด้ บ่แม่นว่าคิดเจ้าของว่าโลกสวยดอก จั่งใดก็ได้ ก็คิดว่าเจ้าของนี่มุมมองอาจสิบ่อยากให้ผิดเถียงกันดอก ก็แต่ว่าห้ามบ่ได้ดอก ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มุมมองของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ เพราะว่าหลายๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าไปเล่นไปเที่ยวฝั่งลาวอาจสิฮู้ว่า ฝั่งลาวนี่คนหลายๆ คนนี่ก็บ่แม่นว่าสิคิดแบบเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ คนลาวหลายๆ คนก็หลายเป็นเนาะพี่น้องเนาะ คนผู้ดีเพิ่นก็ดี คนที่เพิ่นฮ้ายเพิ่นก็ฮ้าย คนที่บ่มักเพิ่นก็บ่มักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็อย่าไปถือสาเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปเล่นไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาความสบายใจเจ้าของนี่ไปพักผ่อนหย่อนใจให้มันสบายใจเจ้าของดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลักๆ ก็พี่น้องครับ สนับสนุนนี่ ไปเล่นไปเที่ยวฝั่งลาวฝั่งไทยครับ ไปเล่นได้กันเบิดพี่น้องครับ ฝั่งลาวเพิ่นก็มาเล่นฝั่งไทยหลายๆ พี่น้องครับ ผมก็เห็นเพิ่นผ่านมาทางนี้พี่น้องครับ เพิ่นไปเล่นทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวทะเล ไปนั่นไปนี่ เพราะว่าคนลาวที่เพิ่นมีเงินมีคำมีต้นทุนสิพาลูกไปเล่นไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็พาลูกไปเล่นไปเที่ยวหลายบ่อนหลายที่ในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ประเทศไทยเพิ่นก็ไปเล่นไปเที่ยวในประเทศลาว เว้าแล้วก็ไปมาหาสู่กันตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาเว้ากันได้ แล้วก็ตั้งแต่ใดมาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแค่เมื่อวาน มื้ออื่นสิลืมเนาะ บ่แม่นพี่น้อง ตั้งแต่ใดมาเนาะพี่น้องเนาะ ไทยลาวเฮาไปมาหาสู่กัน แต่ก่อนก็แฮ่งสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนิดๆ หน่อยๆ อาจสิตาม แบบว่าโลกมันเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีกฎระเบียบต่างๆ นานาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มาเพียบพร้อม ทั้งคนหลายแน่ หลายๆ รูปแบบประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้มีค่าใช้จ่ายหลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ห้ามบ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าว่าคนอยากไปเล่นไปเที่ยว โอ้ย เพิ่นเงินเล็กๆ น้อยๆ เนาะ เพิ่นก็ โอ้ย เพิ่นก็อยากมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปเล่นไปเที่ยว แต่ว่าเฮาทางฝั่งลาวเฮาต้องรองรับนักท่องเที่ยวดีๆ เนาะ การเว้าจานานาชนิดเนาะพี่น้องเนาะ เว้าให้เกียรติให้หยังกันเนาะพี่น้องเนาะ มีการนอบน้อมแน่เนาะ อย่าว่าจั่งซี้แหละ มีการนอบน้อมแน่ เพราะว่าส่วนมากเนาะ คนเพิ่นไปเล่นไปเที่ยว เพิ่นก็อยากให้เจ้าภาพเนาะ บริการดีๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ นานาให้เขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเวลาเงินเวลาทองก็มีนักท่องเที่ยวนี่แหละ สำหรับคนที่เพิ่นไปเปิดกิจการเนาะพี่น้องเนาะ กิจการในที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในประเทศลาวที่เป็นวิวดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เพราะว่านักท่องเที่ยวนี่คือแบบว่าหลักๆ เลยเด้ ที่หาเงิน ที่นำเงินมาแบบว่ามาปรับแก้ต่างๆ ในประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ มาแปลงมานั่นมานี่ เพราะว่าเงินที่เขาเจ้ามาเล่นมาเที่ยวนี่ก็หมุนเวียนในประเทศลาว นำใช้ในประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็ ถ้าว่ามีลาวเฮามีสินค้าต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องจักสานต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเนาะ คนลาวเฮาในตามชนบทต่างๆ เนาะ ส่วนมากคนนักท่องเที่ยวเพิ่นมักไปเล่นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เห็นผ่านตาผ่านหยังเนาะ เครื่องจักสานต่างๆ นานาเนาะ ที่ผลิตเองจากชาวบ้าน เขาเจ้าก็มักอุดหนุนเด้พี่น้องเอ๋ย นี่แหละหลักๆ เลยนี่แหละ แต่ว่าทางการที่คุ้มครองความสงบต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็อยากให้จุดๆ นี้ก็อยากบอกว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าหลายๆ คอมเมนต์ หลายๆ ความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะ คนที่เพิ่นไปเล่นไปเที่ยวเพิ่นก็อยากรับความสะดวกสบายต่างๆ นานา บางทีแบบพักผ่อนอยู่มีเจ้านอกเจ้านายเพิ่นมาตรวจมาหยังต่างๆ นานา มาเช็คนั่นเช็คนี่ บางทีก็รบกวนการพักผ่อนเขาเจ้าเนาะ บางทีเขาเจ้าไปแบบบริสุทธิ์อะนะ บ่ได้มีอิหยังมากมายนะ เพิ่นก็ตรวจมาตั้งแต่ด่านแต่หยังแหละ ก่อนสิเข้าประเทศเนาะ เพิ่นก็ต้องเช็คแหละเนาะ แต่ว่าก็เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ บางทีเพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่เนาะ เฮาก็เว้าบ่ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เบิ่งช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอันใดที่เพิ่นเฮ็ดถูกเฮ็ดควร เฮาก็เบิ่งดีๆ เนาะ พิจารณาดีๆ ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดถูกแล้ว เพิ่นเพื่อป้องกันความสงบเนาะ ประมาณนี้ เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร กองหลอนเนาะ ที่เพิ่นต้องตรวจเช็คต่างๆ ในปัจจุบันนี้นี่เนาะ ทางกองหลอกกองหลอนเพิ่นก็เข้มงวดเนาะ ทางทหารเพิ่นก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้มีความวุ่นวายต่างๆ นานา เพราะว่า ประเทศลาวเป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพประชุมอาเซียนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมก็ได้เบิ่งติดตามมาเบิ่งเนาะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ต่างๆ เพิ่นก็ทางหน่วยงานเพิ่นเนาะ มีการปรับแก้ถนนหนทางเนาะ หมายเลขหลายๆ หมายเลขเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นได้รับเงินสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ จากประเทศประเทศหนึ่งเนาะ ประเทศใหญ่เลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสนับสนุนลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ปรับแก้ถนนหนทางทางสะหวันนะเขต คำม่วน สาละวัน ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ติดตามเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย คือว่าถ้าว่าเส้นแถวนั้น เพราะว่ามันเป่เพหลายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าได้เสริมขึ้นเสริมแต่งอีก การท่องเที่ยว การไปนั่นมานี่ มันก็สิครึกครื้นขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ เพราะว่าหลักๆ เลยนี่ การไปการมามันก็ต้องใช้ถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะ ที่สะดวกสบาย และก็ดึงดูดคนให้ไปเล่นไปเที่ยวได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาประมาณนี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าว่าคลิปนี้ก็มันบ่มีประโยชน์หรือจั่งใด พี่น้องให้ความคิดความเห็นแหน่เด้อพี่น้องครับ ถ้าว่าคนใดมักก็กดไลค์กดติดตามบ่าวก้องแหน่เด้อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ